ก้อนใหญ่ที่หนักเป็นตันๆนะครับแต่ว่าช่างแกะสลักเนี่ยก็สามารถใช้ฝีมือแกะออกมาให้เป็นรูปปั้นที่อ่อนช้อยได้หลากหลายครับนี่เป็นงานฝีมือที่สืบทอดกันมานานนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เหลือคนทำน้อยลงนะครับอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาครับ จากหินก้อนใหญ่นะครับคุณผู้ชมพอมาผ่านขั้นตอนการตัดแต่งแกะสลักให้กลายเป็นรูปปั้นอ่อนช้อยหลากหลายรูปทรงนะครับอยู่ที่ร้านสมบัติหินแกะสลักตำบลโพสามต้นอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเจ้าของร้านก็คือนางสอนสวัสดิ์อรุณเกษมอายุ 69 ปีแล้วซึ่งทำอาชีพแกะสลักหินทรายมา 40 ปีครับกับสามีที่ชื่อว่าสมบัติหินทรายที่นำมาแกะสลักนะครับจะสั่งมาจากจังหวัดนครราชสีมาคิวหนึ่งนะครับก็มีขนาด 1 เมตรคูณ 1 เมตรราคาคิวละ 2,000 ถึง 10,000 บาทส่วนอุปกรณ์แกะสลักก็แล้วแต่ความยากง่ายของผลงานชิ้นนั้นครับ
ตรงนี้เป็นหินก้อนเลยอะพี่
ใช่ค่ะเนี่ยวัตถุดิบที่เรามาทำแกะสลัก
แล้วนี่ก็มาไกลเนี่ยโคราช
ค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นหินทรายนะฮะ
หินทรายค่ะ
มาก็เป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะฮะ
แบบนี้เลยนี่จะสั่งตัดมาเป็น ใช้เครื่องตัดมาแล้วค่ะไม่ใช่หินธรรมชาติจากบ่อ
อ๋อ แล้วเอารถขนมา
ใช่
ค่าขนมาก็แพงอยู่นะ
แพงค่ะ
อืมโหตรงนี้มันเป็นก้อนแบบนี้เลยก้อนใหญ่ๆเลย
ต้องใช้รถยกต้องเทรลเลอร์อะค่ะถึงจะมาได้
แล้วอย่างนี้ก็คือทำแล้ว
ใช่ค่ะนี่เสร็จแล้วพร้อมขาย
อ๋อขายใหญ่มากเลยท่านผู้ชมใหญ่มากเลยนะฮะเป็นพระพิฆเนศนะพระพิฆเนศใหญ่มากนะฮะท่านผู้ชมครับใหญ่มาก
พร้อมจำหน่ายเลย
เมื่อก่อนนี้มีคนสั่งแกะสลักหินเป็นจำนวนมากนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติรวมทางวัดต่างๆแต่ปัจจุบันนี้ลูกค้าเหลือน้อยลงนะครับจึงมีพนักงานเหลือแค่2คนเองแต่ว่าก็ยังรับงานตามที่ลูกค้าสั่งเข้ามาครับค่อยๆทำกันอย่างประณีตมีออเดอร์มาแกะสลักหินเดือนหนึ่งก็สักแค่ 2-3 ชิ้นเท่านั้นนะครับอย่างพระพุทธรูปปางต่างๆลูกนิมิตเสมาเศียรพระองค์พระพิฆเนศองค์เทพเจ้าจีนนะครับถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็ใช้ไปตกแต่งสวนตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็มีวัดวาอารามต่างๆก็มีสั่งเข้ามาส่วนผลงานที่ช่างกำลังทำสิงห์คู่นี้ครับราคาขาย 180,000 บาท
ไปก่อนไหม
ถ้าจะวัดเหรอครับพี่มันก็ต้องดูตามแบบอะพี่ถ้ามีรูปหล่อก็ทำแบบเป็นรูปหล่อเห็นเล็กๆมาเราสเกลหุ่นให้ใหญ่อย่างเงี้ย
เหรอ อืม อืมโอเคแล้วตรงนี้หินเนี่ยประมาณกี่ตันนะครับ
ประมาณเดี๋ยวตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสัก2 ตันได้พี่น่าจะได้
กี่วันถึงจะเสร็จ
หลายประมาณ2 เดือนหลายเดือนครับเพราะขึ้นรูปเสร็จต้องทำรายละเอียดอีกพี่
อืม โหนี่เป็นรูปอะไรนะ
เป็นสิงโตครับพี่ คล้ายๆแบบ
อ๋อคล้ายๆสิงโตผีเสียอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อใครสั่งมาเนี่ย
อันนี้ทำไว้ที่ร้านนะครับพี่ไว้ขาย
หินที่นำมาแกะสลักมีหลายชนิดนะครับ อย่างหินอ่อน หินแกรนิต หินทราย ซึ่งการจะใช้หินชนิดใดก็ขึ้นอยู่กับงานที่นำมาใช้สอยครับ ส่วนร้านจะแกะสลักหินทรายเท่านั้นนะครับ จะแกะสลักหินขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ราคามีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสนบาทครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นผลงานของ บ้านสมบัติแกะสลักหินนะฮะอยู่ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงนี้ครับถ้าใครสนใจที่จะติดต่อมาการแกะสลัก หินทรายตรงนี้นะแกะได้ประมาณ2-3 เดือนถึงจะเสร็จฮะแล้วก็มีหลายรูปแบบมากฮะก็จะไปตกแต่งทั้งสวนทั้งบ้านแล้วก็หลายๆที่หรือตามโรงแรมต่างๆฮะสามารถสั่ง ทำตรงนี้ได้ครับแต่ว่าตอนนี้คนที่จะทำเนี่ยมักจะมีน้อยแล้วฮะส่วนใหญ่จะไปทำงานอื่นหมดฮะแต่อย่างไรก็ตามนะตรงนี้ก็ยังอนุรักษ์อยู่ในบ้านแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้
อันนี้บางอักษร
ผลงานแกะสลักจากหินทรายที่มีหลายรูปแบบที่ร้านนะครับ ถ้ายังไม่มีคนมาซื้อหรือว่าบางครั้งก็อาจจะแกะทิ้งไว้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมาเลือกนะครับ ทั้งภายในบ้าน แล้วก็ภายในห้องโกดังที่มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ครับ ยังมีเศียรพระแล้วก็พระพุทธรูปนะครับ อีกมากมายหลายแบบเลยครับ เจ้าของร้านบอกว่าสามีก็เป็นช่างแกะสลักหินที่เขาก็สืบทอดมาจากรุ่นปู่ย่าตายายรุ่นทวดนะครับ แม้ว่าปัจจุบันนี้คนทำจะน้อยลงแต่ว่าก็ยังตั้งใจจะรักษาอาชีพนี้ไว้ครับ